สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมในห้องส่งแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ พบกับผม chokprisan abdulorh อย่างเช่นเคยครับกับข่าว 5 มิติครับ วันนี้เราจะมาตีแผ่ความจริงทางด้านพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางสังคมนะครับ วันนี้ผมได้เชิญทั้งสองสถาบันมาร่วม ในสตูของเรานะครับ ก็คือสถาบันกุ๊กไก่และก็สถาบันติ่งหน่อยครับตัวแทนจากสถาบันกุ๊กไก่ก็คือนามสมมติครับอาติไนเปอร์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ตัวแทนจากสถาบันติ่งหน่อยนะครับ คุณเต้ไลเฟิลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับสถาบันทั้งสองนี้นะครับเป็นตัวแทนนักศึกษาและก็ชื่อที่กล่าวไปก็คือนามสมมุตินะครับ วันนี้เราจะมาถามทั้งสองฝ่ายว่า เพราะอะไรนะครับถึงเกิดปัญหาทางด้านนักเรียนสองสถาบันนี้มีปัญหาทางด้านตำรวจครับ โดยเราจะถามสถาบันกุ๊กไก่ครับ
ทำไมคุณไม่ถามผมก่อนครับ
อะไรนะครับ
ทำไมคุณไม่ถามผมก่อนนะครับ
คุณถามเขาก่อน ถ้าคุณไม่ถามเขาก่อนผม เดี๋ยวคุณก็รู้
สถาบันกุ๊กไก่ใช่ไหมครับ คุณในนามสมมุติเนี่ย คุณชื่ออาติไนเปอร์นะครับ คุณเป็นหัวหน้านักศึกษาถูกไหม
ครับผม
คุณเป็นหัวหน้านักศึกษานะครับ แล้วทำไมคุณถึงทะเลาะกับสถาบันติงนอยอยู่บ่อยครั้งครับ
ดูพฤติกรรม ดูแต่งตัว ดูหน้าตามดิ
ทำไมอ่ะ
เราใจเย็นนะใจเย็นนะ
ผม
ใจเย็นใจเย็น
ซื้อให้พ่อมึงแต่ซื้อเสื้อให้ผมหรือเปล่าฮะ
ใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็น
คุณดูผม
ครับ
พ่อผม พ่อมึงซื้อให้กูหรือเปล่า
สถาบันติงหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมไม่ทำอะไรผมทำอะไรให้มันผมยังไม่ทำอะไรเลยผมก็อยู่ของผมดีๆดูดิผมก็อยู่ดีๆดีไหมดี
แล้ว ดีครับดี
คุณมองไม่ดีมัน
แต่ดีดี
ใช่ ผม
สถาบันติงหน่อยก็ดีนะครับ
มันไส้
อะไรมันไส้ครับ
มันไส้
ทำไม มันไส้ผม
มันไส้ผม
ติงนองหน่อย
ติงหน่อยครับ แล้วนี้ถ้าจะมาแก้ปัญหาให้สามัคคีกันได้ไหมครับ
อาจจะได้อาจจะยาก
จุดรายการตรงนี้เป็นรายการ ทำให้สมานฉันท์
จริงหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ผมว่ารายการคงสมควรที่จะปิดรายการก่อนนะครับ ก่อนที่จะยุ่งมากไปกว่านี้ครับ ผมขอจบรายการข่าว 5 มิติสวัสดีครับ
เฮ้ยคุณจะรีบปิดไปไหนครับ